สวัสดีค่ะสำหรับหลายคนที่มีคำถามสงสัยว่ากรณีที่เราทำบัตรทองหรือบัตร สามสิบ บาทหาย จะต้องไปออกใหม่ได้ที่ไหนต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง วันนี้ BY Station มีคำตอบมาฝากค่ะ ไปติดตามรับชมกันเลย ค่ะ ก็ต้องบอกว่า BY Station เรายังคงติดตามต่อเนื่องอยู่กับบัตรทองบัตร สามสิบ บาทนะคะเรียกว่าหลายๆคนเนี่ยมีคำถามสงสัยว่าตอนนี้ที่เราเกิดทำบัตรทองหรือบัตร สามสิบ บาทที่เขาให้เรามาตั้งแต่แรกๆอะนะตั้งแต่ปีไหนก็ไม่รู้อะเกิดทำหายขึ้นมา แล้วเราจะได้รับการรักษาหรือไม่ สามารถที่จะไปออกบัตรใหม่ได้ไหมออกได้ที่ไหนนะคะคำตอบก็คือ ตอนนี้ไม่มีการออกบัตรใหม่ทดแทนบัตรเดิมแล้วนะคะ ก็คือถ้าหากคุณทำหายไปเนี่ยก็ไม่ต้องใช้บัตรทองหรือบัตร สามสิบ บาทแล้ว เพราะว่าปัจจุบันการเข้ารับการรักษาในหน่วยบริการของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ก็คือตามโรงพยาบาลที่เรามีสิทธิ์ในการเข้าใช้นะคะ ก็ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนของเราใบเดียวเท่านั้นนะคะ ก็สามารถเข้ารับการรักษาได้แล้ว เพียงแต่คุณแจ้งว่าคุณมีสิทธิ์ของบัตรทองหรือบัตร สามสิบ บาท และที่สำคัญนะคะ ก็จะฝากไว้นิดนึงว่าอย่าลืมดูบัตรประชาชนของตัวเองให้ดีด้วยนะสำรวจตรวจสอบให้ดีว่าบัตรหมดอายุหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาไปติดต่อกับทางโรงพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวจะใช้ไม่ได้เอานะ เพราะฉะนั้นก็คอยเช็ควันหมดอายุของบัตรประชาชนด้วยก็แล้วกันนะคะ ก็คือสรุปง่ายๆนะคะว่าตอนนี้ไม่มีการออกบัตร สามสิบ บาท หรือบัตรทองทดแทนบัตรใบเดิมที่เราเคยทำหายกันแล้วนะ ก็ใช้แค่บัตรประชาชนนี่แหละค่ะ เข้ารับการรักษาได้ตามหน่วยบริการหรือโรงพยาบาลที่เรามีสิทธิ์ในการเข้าใช้บริการได้เลยนะนี่ทั้งนั้นนะคะ ก็เป็นข้อมูลที่เราได้มาจากการโทรสอบถามทาง สายด่วนสปสชนะเบอร์ หนึ่งสามสามศูนย์ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยถ้าเกิดอาจจะมีคำถามสงสัยหรือข้อข้องใจที่อาจจะแตกต่างกันไปจากนี้ก็สามารถลองโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ หนึ่งสามสามศูนย์ นะคะ เขาก็จะให้คำตอบเราได้สำหรับท่านใดที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยค่ะแบบนานมาแล้วไม่เคยเจ็บป่วยอะไรเลย จะไปเข้ารับการรักษาพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลที่คุณจะสามารถเข้ารับการรักษาได้ คุณสามารถตรวจสอบสิทธิ์นะได้ในคลิปที่เราเคยทำลงกันไว้แล้วว่าเราตรวจสอบว่า เรามีสิทธิ์ในการเข้ารักษาโรงพยาบาลที่ไหนนะคะ ก็ไปติดตามชมในคลิปนั้นได้ สรุปว่าคุณสามารถเข้าตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยจะโทรสอบถามก็ได้นะคะ ไปที่หน่วยบริการก็ได้ หรืออาจจะเข้าที่เว็บไซต์นะคะของสปสชก็ได้ เพื่อตรวจสอบสิทธิ์ว่าเรามีสิทธิ์ในการเข้ารักษาพยาบาลได้ที่ไหนนั่นเองค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์เราหน่อย กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย คลิปใหม่ๆจะได้ส่งตรงไปถึงมือถือคุณเลยสำหรับวันนี้ BY Station ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ